กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูงครับ กราบคารวะทุรุทุกท่านครับ และเจริญธรรมสำนึกดี พี่น้องสำนึกดีทุกท่านครับ ครับ ผมชื่อสุมิตรชัย ศรีจันดี อายุ สี่สิบสอง ปี อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ ปัจจุบันกำลังศึกษาระดับอริยปัญญาตรีชั้นปีที่หนึ่งครับ รหัสศึกษารหัสนักศึกษาหก หก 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 หกสี่ศูนย์สามสอง แล้วก็ เอ่อเป็นผู้ควบคุมอยู่ที่สวนป่านามบุญสองเลยครับ ครับวันนี้ ผมจะมาส่งการบ้านและในในเรื่องขอโอกาส แบ่งปันประสบการณ์การฝึกฝนการ ทานอาหารเจมังสวิรัตินะครับ ครับก็จะเล่าถึงว่า กว่ากว่าจะมา เป็นมังสวิรัติแบบ อาหารพืชจิตสบายนะครับ ก็เริ่มต้นที่ผมได้ ฝึกฝนก็เริ่มต้นด้วยการรู้จักอาหารเจนี่ก็คือ ได้ปฏิบัติธรรมของ สถานธรรมครับสถานธรรม ก็คือเราได้รู้จักอาหารเจ แล้วก็ได้รับฟังธรรมะว่า มันจะมีหัวข้อว่าการที่เราไม่การที่เรากินเนื้อสัตว์นี้มันมันไม่ดีอย่างไรมัน มัน นี่แหละครับเขาก็จะ มีหัวข้อที่ว่า มันเป็นบาปอย่างไรเราควรกินอะไรไหมอย่างนี้ ก็เลยทำให้เราเข้าใจในในระดับหนึ่งว่า อ๋อการทานเนื้อสัตว์นี่มัน มันไม่ดีมันบาปหรือว่ามันเป็นโทษอะไรยังไงครับ ดีในแง่มันไขอะไรบ้าง ตอนนั้นก็ทำให้เรามีความเข้าใจแล้วก็ สามารถเปลี่ยนความคิดได้ครับว่าว่าไม่ เราไม่อยากกินเนื้อสัตว์อีกแล้ว ก็ได้ เริ่มเปลี่ยนแล้วก็เริ่ม เริ่มฝึกที่จะทานอาหารเจครับ ก็ ก็ ก็ตอนนั้นก็ แต่มันก็ไม่ราบรื่นนะครับเพราะว่า เพราะว่ามันมีมันมีหลายอย่างครับที่ว่าเป็นเงื่อนไขให้เราที่ว่าเราทำไม่ได้แต่โดยหลักๆแล้วเรารู้แล้วว่ามันไม่ดีครับ ที่เราตั้งใจที่จะออกจากสิ่งนี้ครับ แต่ว่าผมก็อยากจะ พูดถึงว่าทำไมมันมีเหตุผลอะไรที่ว่าทำให้เราทำไม่ได้ก่อน ก็หลักๆนะครับที่เรา รู้จักคำว่าอาหารเจครั้งแรกนี่เราเห็นอาหารนั้น เรามีความรู้สึกว่า เราไม่คุ้นเคยแล้วก็ มันไม่ใช่ของบ้านเราอย่างนี้ครับมันเป็นของต่างประเทศนี้มันทำให้เรามีความคิดแบบนั้น แล้วลักษณะของอาหาร มันจะมีอะไรมีเอ่ออย่างโปรตีนเกษตรหรือว่าเป็น อ่าสิ่งที่ว่าเขาทำเลียนแบบนะครับเป็น อ่า เนื้อเทียมหรืออะไรต่างๆนั่นแหละ ทีนี้ พอพอจะมาฝึกเองอย่างนี้ ด้วยด้วยความว่า ช่วงระยะนั้นมันมันมันไม่มีใครรู้จักหรอกว่าอาหารเจมันคืออะไรแล้วก็ เราก็พยายามจะ ทำเลียนแบบอาหารนั้นนั้นครับ มันก็เลยเป็นความยุ่งยากที่เราจะหาวัตถุดิบหรือว่า อย่างตัวเองตั้งใจจะกินอย่างนี้เราก็ต้องเป็นคนที่ต้องทำอาหารเองก็ ทำอาหารไม่เป็นอย่างนี้ครับ มันก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งที่ว่า มันเป็นสิ่งที่ว่า มันดูเหมือนมันมันเป็นความยากครับ ในชีวิตเราเรื่องอาหาร เพราะว่าเราเข้าใจว่าอาหารเจต้องเป็นแบบนี้นะมันต้องมีส่วนประกอบแบบนี้ เครื่องปรุงมันต้องมีแบบนี้ มีซอสเหนียวมี เต้าเจี้ยวมี เอ่อ อะไรหลายอย่างนะครับที่ว่าจะทำให้ให้มันเหมือนเขานะครับเราถึงจะเข้าใจว่านี่แหละ มันคืออาหารเจ แล้วระยะทางที่เราจะไปซื้อ วัตถุดิบวันนี้มันก็ห่างไกลอย่างนี้ครับมันก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งที่ว่า อ๋อมันเป็นสิ่งที่ขวางกั้นที่ ทำเป็นมันเป็นความยากสำหรับเราเนี่ย แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วมันก็มีเรื่องของ โลกภายนอกที่ว่าเราอยู่ร่วมกับ คนที่ทานเนื้อสัตว์อยู่ เขาคง รู้สึกว่า เราเป็นตัวแปลกอย่างนี้ครับ แล้วเราก็มีความอายด้วยนะครับเพราะว่าหนึ่งเราทำไม่เหมือนเขาอย่างนี้แล้วก็อายเรา เราไม่กล้าพูดเต็มปากว่าเราเราทานแบบนี้อย่างนี้ครับ มันก็เลยทำให้ ผมนี่ต้องเข้าเข้าออกออกในเรื่องอาหารเจ บางทีเราก็ทานบ้างบางทีเราก็ไม่ทานอย่างนี้ แต่ถ้า มันก็มีแหล่งที่ขายอยู่แต่เราก็อยู่ห่างไกลเราก็อยาก อยากว่าเออถ้าอยู่ใกล้เราก็จะทำได้ดีเพราะว่าไม่ได้ทำทานเอง แต่พอ พอได้มา ได้มาศึกษาทาง องค์ความรู้ที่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 เข้ามาได้ได้เรียนรู้ว่าอ๋อมันมีอาหารอีกแบบหนึ่งที่ เรียกว่ามังสวิรัติที่ไม่เรียกว่าเจ จากจากนี่แหละความรู้ เข้ามาเรียนรู้ในองค์กรแพทย์วิธรรมของเรานะครับ แล้วก็มันมีครั้งหนึ่งที่ผมได้ฟัง ฟังการทำเทปบรรยายของอาจารย์หมอเขียวที่ว่าท่านทำอาหาร หุงข้าวใส่ถั่วแล้วก็ใส่ผักสดผักลวก ผมก็ได้ตรงนั้นผมก็ไปลองทำเอ้ามันมันง่ายมากมันไม่ได้ยากเลยนี่อย่างเงี้ย ก็เลย เปลี่ยนความคิดเลยจากที่เราจะไปทำอาหารที่เราไปเลียนแบบเขานะครับเลียนแบบว่าอาหารเจต้องเป็นแบบนี้นะไม่งั้นเขาจะไม่เรียกว่าเจเราจะกินไม่ได้ครับ มันก็เป็นเป็นการเปลี่ยนเลยครับเราก็ไม่มีความยุ่งยากเลยยิ่งจะทำให้ง่ายขึ้นง่ายขึ้น แล้วเราก็ รู้สึกว่า มันมันมันรู้สึกดีอ่า ที่ที่ว่า ที่ชีวิตมันง่ายขึ้นครับชีวิตง่ายขึ้น นี่ครับการ ที่จะได้มานี่มันก็เป็นไปตามลำดับอย่างนี้นะครับเพราะว่า เราก็มีมีความรู้มากขึ้น มี องค์ประกอบของ หมูวิดีที่เราได้ฟังท่านมาจาก อย่างอย่างเรื่องอาหารอาหารอาหารเจที่ผมยกตัวอย่าง แล้วก็ แล้วส่วนส่วนเรื่องอาหารนี่เราก็เราก็เป็นเรื่องง่ายแล้วเราทำให้เป็นเรื่องง่ายได้แล้วว่าเราไม่ต้องหาอะไรมากมายครับ ตรงนี้ก็รู้สึกดีแล้วส่วนในใน ในเรื่องของร่างกายครับร่างกายนี้ ก่อนทานเนื้อสัตว์นี้เมื่อก่อนที่ทานเนื้อสัตว์นี้ก็โอ้ยมัน มันก็เป็นโรคเป็นภัยครับไม่ได้มีความสบายนะครับ แต่เราก็ เราก็ไม่รู้ครับว่ามัน เพราะว่า เราเคยเคยมีความรู้ว่ามันต้องกินอย่างนั้น ต้องต้องอย่างนั้นครับ เหมือนเป็นเจ็บป่วยก็เหมือนว่าจะเป็นเรื่องธรรมดา มันก็ต้องป่วยอะไรเราก็คิดแบบนั้น เราก็กินทั้งกินเบียดเบียนสัตว์ อาจจะทำร้ายบ้างฆ่าสัตว์บ้างนี้ ครับ เราป่วยแล้วก็เรามีทั้งทุกข์กายแล้วก็ ทุกข์จาก จิตใจเราด้วยครับที่เราไม่รู้หรอกว่ามันต้นเหตุมาจากอะไร พอทีนี้พอเราป่วยแล้ว ก็ก็ได้มาทานเจเพราะ เอา เอาหลังจากว่า เมื่อเราได้เปลี่ยนอาหารแล้วครับ ในด้านร่างกายนี้ มันก็มีความ แข็งแรงครับ แข็งแรงขึ้นแล้วก็ มีความ แข็งแรงแล้วก็โรคโรคต่างๆมันก็ลดลงครับ โรคต่างที่บางบางโรคนี้เราเราไม่ได้ใส่ใจหรอกแต่ว่าอย่างเช่นโรคภูมิแพ้นี่ผมเคยเป็น มันก็รักษาไม่หายโรคผื่นคันอะไรอย่างนี้ ก็มันก็หายเองครับตรงนี้โรคต่างๆก็ลดลงครับตรงนี้เป็นข้อดีที่ว่า เรา ลด เนื้อสัตว์แล้วแต่ว่าโรคเหล่านี้เราก็ไม่ได้ไปรักษาไม่ได้ไปทานยาเลยก็หายไปเอง ตรงนี้ก็ ถือว่าช่วย ช่วยในด้านร่างกายครับ ส่วนทางด้าน จิตใจนี่ผมถือว่าเป็น ประโยชน์หรือว่าอานิสงส์ที่สูงที่สุดครับการ งดเนื้อสัตว์นี่เพราะว่า ทุกข์ที่ว่า ทุกข์ใจที่ว่าเราไม่สามารถแก้ปัญหาได้เราไม่รู้วิธีแก้อะไร มันก็ มันก็ทำ น่าจะเป็น อานิสงส์ที่ว่าเราเลิกตรงนี้แหละทำให้เราได้ได้มา รับความรู้ ธรรมะที่ว่า ช่วยให้เราออกจากทุกข์ได้ครับ ธรรมะจาก แพทย์วิถีธรรมอาจารย์หมอเขียว จาก พ่อครูสำนักโพธิรักษ์อะไรนี้ครับ ทำให้เราผมเคยนะครับผมเคยอ่านหนังสือของ พ่อครูครับอ่านยังไงก็ไม่รู้เรื่องครับตอนนั้นยังกินเนื้อสัตว์อยู่ ก็เคยเคยได้ไปเจอเคยไปงาน หรือว่าไปซื้อของที่ร้าน อุนิยมอะไรอย่างนี้ผมก็ ซื้อหนังสือมาอ่าน ไม่รู้เรื่องเลยครับ ตรงตอนนั้นนะ แต่ว่าฟังธรรมะลูกๆธรรมดาก็พอรู้เรื่องอยู่แต่ว่าก็มาแก้ไขไม่ได้แก้ไขปัญหาไม่ได้ ตรงนี้ก็ทางด้านจิตวิญญาณนี้จากการเลิกกินเนื้อสัตว์ผมก็เห็นการพัฒนาของตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆนะ ก็ฟังธรรมะรู้เรื่อง สามารถแก้ปัญหาทุกข์ของตัวเองได้ แล้วก็ รู้ความจริงตามความเป็นจริงครับ เมื่อก่อนนี้มันมันเป็นวิปลาสอย่างที่อย่างที่ท่านได้กล่าวไว้นะอาจารย์หรือว่า ท่าน สัพพุรุษหลายท่านว่า ผมเห็นทั้งตัวเองและผู้อื่น ว่าอย่างเราเราผลไม้หรือว่าอะไรสักอย่างนี่ เอ่อ บางทีบางอย่างนี่เรารู้สึกว่า มันเหม็นมันคาวอย่างนี้ครับเมื่อก่อนมันเคยเป็นแบบ ยกตัวอย่าง อย่างผลไม้ที่เรียกว่าอะโวคาโด ตรงนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ผมนะแต่ว่าผมเห็นเอ่อ คนอื่นเขาวิปลาสเพราะว่ามันคาวเพราะว่า แต่คนคนนั้นนี่สามารถสามารถกินลาบเลือดได้ เขาบอกไม่คาว มันจิตโอ้กิเลสมันทำให้เราวิปลาสขนาดนั้นครับ แต่ว่าในปัจจุบันนี้เรื่องเนื้อสัตว์นี้เราไม่ได้รังเกียจเราแต่เรามองเห็นแล้วว่าโอ้มันไม่มันความจริงมันไม่ใช่จริงๆอาหารพืชนี่ มันเป็นสิ่งที่ดีกว่าดีกว่าจน อาหารเนื้อสัตว์ไม่มีค่าสำหรับเราแล้วครับทุกวันนี้ เราก็ไม่ได้รังเกียจหรอกแต่ว่า มันไม่ถูกต้องคือ ข้อมูลสนับสนุนวิทยาศาสตร์หรือว่าทางพุทธศาสตร์มันก็ มันก็ถูกต้องอยู่แล้วนะครับ ก็คือถ้าถ้า ถ้าเราศึกษาลงไปดีๆ ลงไป ถึงจริงๆว่าโอ้ไอ ความจริงตามความจริงครับจะทำให้เราออกได้นะครับสำหรับท่านใดที่ ยังฝึกฝนลดละอยู่ ของผมก็ สามารถ มั่นใจได้เลยครับว่า ไม่ไม่ไม่เวียนกลับอยู่แล้วผมมั่นใจได้เลยว่า ความจริงนี้มันความจริงอันประเสริฐที่ว่า อาหารเนื้อสัตว์นี้ไม่ ไม่คู่ควรกับมนุษย์นี่ ผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ แล้วก็ปฏิบัติอย่างต่อเนื่องครับ ก็ ตอนตอนแรกนะครับที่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 ได้ฝึกฝนใหม่ๆนี้ เรารู้แค่ว่า มันเป็นมันเป็นบาปหรือว่ามัน แค่นั้นมันไม่พอครับ เราต้องมาฟังสัตบุรุษหมู่มิตรดีครับเติมความรู้ให้เราทุกวันทุกวัน ในเรื่องนี้แล้วก็เรื่องอื่นๆครับ แล้วเราจะลึกซึ้งถึงจิตจริงๆครับ ว่ามัน จริงๆแล้ว ในเรื่องของเนื้อสัตว์นี้มันจะ เฉพาะในเรื่องเดียวนี่แหละจะพาให้เรา พ้นทุกข์ไป ในหลายๆเรื่องชีวิตเราก็จะ ดีขึ้น หลุดพ้นจากทุกโทษภัยเราก็จะไม่สร้างโทษภัยใหม่นี้ครับ ก็ จากชีวิตที่มีปัญหาเยอะหลายอย่างทั้ง ร่างกายจิตใจอย่างนี้ครับ ก็หายไปเยอะ ก็ เป็นสิ่งที่ควรจะได้ ถ้า ทุกคนได้มาฟังหรือมาอะไร ครับก็จะแบ่งปัน ประมาณนี้ครับ ครับสาธุครับ
ค่ะสาธุค่ะอนุโมทนาค่ะอาสุมิตรชัยโอ้โหอานิสงส์นะคะจากการที่ลดละเลิกการทานเนื้อสัตว์ ทำให้อาสุมิตรชัยมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมากมายเลยเนาะเหมือนกับตอนแรกนะคะออนออนเห็นอาสุมิตรชัยเล่าให้ฟังว่า ตอนแรกนี่มันมันเหมือนเข้าเข้าออกออกเนาะตอนแรกมันทำไม่ได้เพราะว่ามันยุ่งยากใช่ไหมคะเพราะว่าเราเข้าใจว่าอาหารเจก็คือ อาหารที่เขาปรุงให้เรากินแบบนั้นมันจะต้องหน้าตาคล้ายกับเนื้อสัตว์แต่มัน มันทำจากผลิตภัณฑ์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะพอเราจะทำเองนี่มันทำยากใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ ครับ
อืมอันนี้มันมันพอมารู้จักกับแพทย์วิถีธรรมมันง่ายขึ้นใช่ไหมคะแค่เรากินพืช
ครับ
แต่ก่อนทำไมเราคิดไม่ได้ใช่ไหมมันเป็นวิบากมันยังกั้นอยู่อะค่ะตอนนั้นมันเลยคิดไม่ออกว่าโอ้มากินพืชนี่ก็คือกินเจแล้ว
ใช่ครับ อืม
แต่เรายังไม่เข้าใจเนาะเพราะว่าตอนนั้นเรา
ครับ
เราไม่ไม่รู้ว่าคำว่าเจนี่มันคือแบบไหนเราคิดว่าเออรูปแบบนั้นน่ะมันคือคือต้องเป็นแบบนั้นนะเออเราไม่ได้เราเราไม่ได้ความรู้อื่นใช่ไหมคะพอมาได้
ใช่ครับ
รู้จักกับแพทย์วิถีธรรมดิโออาสุมิชัยเลยทำได้ง่ายเลยละทีนี้ เพราะว่าแค่กินหุงข้าวใส่ถั่วแล้วก็ใส่ผักลงไปนี่ก็เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับมันง่ายมากเลยครับ
ไม่มีเหตุผลเลยว่า ทำกับข้าวไม่เป็นนะคะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่อาจารย์ ทำให้กับพวกเรา ชีวิตน่ะง่ายขึ้นนะคะอันนี้ออนออนเห็นสิ่งหนึ่งก็คือคนที่ได้เข้ามาเรียนรู้ตามแพทย์วิถีธรรมจะรู้สึกว่าชีวิตตัวเองเนี่ยมันง่ายจริงๆง่ายจน ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมคะแต่หลายหลายคนจะบอกว่าเอ๊ะเป็นเป็นไปได้เหรอ มันง่ายอย่างนี้เลยเหรออย่างคนที่ไม่สบายนะคะมาในแพทย์วิถีธรรมแล้วอะก็มากินอาหารพืชจืดสบายแล้วร่างกายก็ดีขึ้นเลยนะคะ ซึ่งหลายๆคนนะคิดไม่ถึงไม่ใช่สิ่งที่จะต้องไปใช้เงินทองมากมายเลยอาสุมิตรชัยก็เป็นท่านหนึ่งนะคะที่มายืนยันในวันนี้ จากสุขภาพที่ไม่แข็งแรงเมื่อก่อนใช่ไหมคะพออามาทานอาหารพืชจืดสบายก็แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ ก็ออนก็อนุโมทนากับอาสุมิตรชัยนะคะที่มาแบ่งปันในวันนี้ออนเชื่อว่าเรื่องของอาสุมิตรชัยจะเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องที่กำลังจะลดละเลิกการทานเนื้อสัตว์นะคะใครจะเพิ่มเติมคะเชิญได้เลยค่ะ
ค่ะเชิญ
ขอโอกาสค่ะพี่ออน
เดี๋ยว
อ๋อ มีมีเสียงด้วยไหมคะ
ค่ะมีคุณรู้เฉง
พี่กุ้งก่อนเลยค่ะ
เอาเอาเอากุ้งก่อนก็ได้ค่ะ
เองเห็นเดี๋ยวไม่ใช่ประเด็นเนื้อสัตว์ค่ะพี่กุ้งก่อนเลยค่ะ
ค่ะ คือกุ้งจะบอกว่าเส้นทางของคนที่จะ ลดละเลิกเนื้อสัตว์และจนมาถึงไม่ทานเนื้อสัตว์ได้จริงๆอ่ะ เห็นหลายท่านเลยนะคะอย่างที่อาสุวิชัยบอกว่าเส้นทางของอา เริ่มต้นด้วยการที่ไปสถานปฏิบัติธรรม แล้วก็ทานนะคะอาบอกว่าเนี่ยก็ทานมาเรื่อยๆก็ก็ยังทำอะไรไม่ได้อะค่ะจนกระทั่งเจอสัตบุรุษอะค่ะตรงนี้กุ้งว่าสำคัญจริงๆนะคะถ้าเราไม่เจอสัตบุรุษเนี่ยมันจะช้าค่ะแต่สิ่งที่อาได้เริ่มทานนะคะมันก็เป็นอานิสงส์ทำให้อาได้มาเจอสัตบุรุษอะค่ะ ทีนี้ค่ะแล้วก็มันก็จะเป็นเส้นทางให้คนเห็นได้ว่าการเลิกทานเนื้อสัตว์อะค่ะสิ่งที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยไปไม่ไม่ไปไม่มาก็คือทำอาหารไม่เป็นนะคะ อุ้มก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันนะคะที่เวลาจะทำอาหารอุ้ยตัวเองทำไม่เป็นจะต้องทำอย่างงู้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วรู้สึกว่า พอเรามาได้เจออาจารย์หมอเขียวอะค่ะได้มาเรียนรู้อะค่ะก็ทำให้รู้ว่าจริงๆอะ การทำอาหารเจมันไม่ทำอาหารมังสวิรัติไม่ใช่เรื่องยากก็คือแค่มาต้มๆลวกๆแล้วก็จริงๆอะค่ะพอเราทำเป็นแล้วเนี่ยค่ะตรงนี้ค่ะมันทำให้เราสบายแล้วก็ไปได้เร็วเลยอะค่ะแล้วก็จะบอกว่าที่อาบอกว่า เอ่อ ตอนเป็นนะคะเป็นโรคเยอะแยะทั้งผื่นนะทั้งภูมิแพ้
มา พามาไว้ได้
โรคที่เป็นค่ะหายไปเมื่อไหร่ไม่รู้อะค่ะก็เห็นจิตจิตอาสาหลายคนเลยค่ะอย่างเมื่อวานมาส่งการบ้านก็เหมือนกัน
ฟัง อาตมา อธิบาย
ก็ทานทานพอมาทานแบบนี้แล้วโรคก็หายไปโดยที่เราไม่รู้แล้วเราสังเกตเลยนะคะโรคที่เป็นโรคโรคยอดนิยมอะค่ะโรคภูมิแพ้อะค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆอะถ้าเรามาคิดดูดีๆเนี่ย
ว่า มาความ มีวิ่ง
ที่เราหลายๆท่านเนี่ยมาเป็นภูมิแพ้เนี่ย
ที่อาตมา
มันน่าจะเป็นส่วนหนึ่งอาจจะเป็นอาหารที่เราทานก็คืออาหารเนื้อสัตว์เนื้อนมไข่อะค่ะ
ได้กันแล้ว
ก็เป็นเป็นข้อที่ทำให้เราพิจารณาได้เลยว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้ก่อให้เกิดโรคกับเราพอพอเราไม่กินปุ๊บมันก็หาย
มา สิ่ง ก็ได้สาม สิบเอง
ก็ขอบคุณอาสุวิชัยนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์วันนี้ค่ะทำให้คนเห็นได้ว่า เนี่ยอาหารเจเป็นยังไงแล้วก็เส้นทางที่เราจะจะมาถึงเส้นทางตรงนี้เนี่ยเอ่อมันไม่ได้ยากเลยอะค่ะอนุโมทนาค่ะ
ค่ะ จะมาแบ่งปันเพิ่มในประเด็นเรื่องที่ว่าการฟังธรรมไม่รู้เรื่องค่ะ โดยเฉพาะนะคะ พอเรารู้จักอาจารย์หมอเขียว แล้วเรารู้ว่าอาจารย์เป็นศิษย์ของใคร เราก็อยากฟังธรรมที่มันสูงๆนะ ฟังธรรมจากอาจารย์ของอาจารย์อีกทีหนึ่ง แล้วเราก็รู้สึกเหมือนเราปีนบันไดยังไงก็ฟังไม่เข้าใจนะคะ มันเพราะว่าหลายๆส่วน แต่สิ่งที่ตัวเองรู้สึกก็คือหนึ่งก็คือพื้นฐานของเราค่ะ คือเรายังไม่ ยังเคลียร์ความหยาบความอะไรไปไม่ได้มากนักนะคะ ความละเอียดมันก็เลยไม่เกิดขึ้น เราก็เลยฟังไม่เข้าใจค่ะนะคะ แต่การที่เราพยายามปีนแล้วเราท้อเนี่ยมันจะหนักกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นในทุกเรื่องเนี่ยมันคือตามฐานจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราฟังตรงไหนเข้าใจนะคะ นั่นก็คือจุดจุดที่เป็นจุดที่เริ่มต้นที่ดีแล้วก็มั่นคงของเราอะค่ะ แต่ไม่ต้องกังวลแล้วก็ท้อถอยนะคะ เพราะการที่ก้าวขึ้นไปแต่ละขั้นของความสมดุลอย่างที่เราเรียนเรื่องสมดุลร้อนเย็นเนี่ย มันทำให้เรามั่นคง แล้วเราก็จะไปสุดท้ายมันก็คือเต่าที่ชนะกระต่ายได้อะค่ะ ไม่งั้นเนี่ย มันอาจจะนอนหลับอยู่ตรงไหนหรือว่าบาดเจ็บสาหัสจากการที่ท้อแล้วกระเด็นไปไกลอะนะคะ เพราะฉะนั้นทุกท่านไม่ต้องแปลกใจนะคะ ถ้าเริ่มเข้ามาใหม่ๆแล้วฟัง อาจารย์พูดอะไร พ่อครูพูดอะไร หรือแม้กระทั่งจิตอาสาบางท่านพูดอะไรทำไม ท่านอยู่คนละโลกกับเธอเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ แต่เราจะก้าวไปด้วยกันได้ค่ะ แค่เราเริ่มต้นทำตั้งแต่วันนี้ค่ะ และด่านแรกเลยนะคะ ที่เป็นด่านที่เคลียร์ความหยาบได้ดีที่สุดเลยนะคะ ก็คือเรื่องของเนื้อสัตว์ค่ะ เพราะเป็นสิ่งที่เรา ได้เจอทุกวันได้ฝึกทุกวันค่ะ ก็อนุโมทนานะคะ กับคนต้นเรื่องนะคะ อย่างอาสุมิชัยค่ะ ทำให้นึกออกเลยค่ะ เราก็เป็น พยายามพยายามอ่านหนังสือว่าครูมากเลยนะ แล้วก็วางไปหลายรอบค่ะนะคะ กว่าจะถึงวันที่พออ่านเข้าใจค่ะ ก็อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะคุณรู้เชงค่ะออนก็เหมือนกันค่ะแต่ว่าการที่เราฟังธรรมแม้แต่ของอาจารย์นะคะอาจารย์พูดทุกวันตอนตอนที่อาจารย์พูดก็เหมือนเข้าใจเข้าใจนะแต่พอเราไปปฏิบัติจริงบางทีมันก็ไม่มันมันมันไม่เป็นตามนั้นนะคะเออพอมาฟังอีกทีก็เหมือนกับฟังใหม่ทุกครั้งเลยเราก็เลยบอกว่าเออ อันไหนที่ยังไม่ใช่ของเราก็คือมันยังไม่ใช่ของเรานะคะแต่พอ พอที่มันจะเป็นของเราเออเราเข้าใจสภาวะนั้นเรามีสภาวะรองรับด้วยแล้วเราก็ได้ทบทวนไปเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นการฟังธรรมนะคะต้องหมั่นฟังธรรมนะคะแล้วก็มันมาทบทวนนะคะเอ่อแล้วมันจะเป็นของเราหรือไม่เป็นของเราเนี่ยมันจะมันจะเป็นเองโดยธรรมชาตินะคะพอถึงฐานที่เราจะได้รับมันก็จะได้รับนะคะเอ่อเพราะฉะนั้นต้องหมั่นฟังธรรมค่ะอ่อนถึงว่าเออฟังทีไรมันก็เหมือนกับฟังของใหม่อยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ก็หายสงสัยไปได้เนาะเออมันก็จะมีอานิสงส์ของการฟังธรรมนั่นแหละค่ะ ค่ะ ก็ อนุโมทนาค่ะอาสุมิตชัยค่ะต่อไปเราจะไปที่น้องสาวนะคะค่ะ ค่ะ